บ้านโป่งสะเก็ดนาง นางสาวชัชดาวันขออภัยค่ะ นางสาวธรัชยาสัพศรีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด ขอนำเสนอ ขบวน
ใส่พานไว้แต่งดี พานบาย
แก้ว และเด็กหญิงพิชานันท์ดาวพฤกธนกิจ ขบวนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมรำลึกใต้ร่มพระบารมีชีวิตอย่างยั่งยืน ผ้าไทย ศิลป์แห่งพระราชศรัทธา สดุดีพระราชปณิธานในการฟื้นฟูผ้าไทย ให้คงคุณค่าและงดงามร่วมสมัย จากสารภูมิปัญญาน้อมรำลึกพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ และพันไม้ของแผ่นดิน ทรงพระราชทานกุหลาบควีนสิริกิติ์และดอกไม้ป่าอื่นๆ เพื่อเพิ่มคุณค่าและส่งเสริมการอนุรักษ์ พระเมตตาหลั่งไหลทั่วแผ่นดิน งามงดศิลปาชีพผ่านผืนผ้า ส่งสร้างงานสร้างชีวิตสร้างชีวิตให้ประชาถวายภักดีมั่น ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสิ้น ปวงประชารวมใจไทยทุกถิ่น ระลึกถึงปิ่นฟ้า
เราจะนำพาทุกท่านไปรับชมความงามอย่างสมพระเกียรติ และนำเสนอวิถีชีวิตการทอผ้าไหม สายใยพระ
กับไฟแล้วนะเจอไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะอยู่ในปาร์ตี้แล้วยังจะไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่แล้วยังเอาไฟเยอะเข้ามาเล่นกับไฟแล้วยังจะไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะ
เหรียญทอง ขอบคุณครับรุ่นต่อไปเลยครับ
อ่ะหกเจ็ดแปดปวดหัวกินยาเดียวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
รุ่นต่อไปขึ้นได้เลย รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ ร่มก่อน
ป่าป้าป้า
นักกีฬาเข้าร่มก่อนลงเข้าร่มก่อนเดี๋ยวรอสรุปเหรียญรางวัลอีกสักครู่ครับ
ป้าป้าป้า เด็กน้อยเชียร์ ขอขอบคุณค่ะ แต่ทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดแต่หัวใจดำ
ที่หนึ่งของพี่แก้วครับที่สอง
อยากให้อายมันหนวด